Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around The World นะครับ ซึ่งในวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 20 ในชื่อตอนที่ว่าแมวสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งไอยคุปต์นับตั้งแต่มนุษย์เริ่มทำการเพาะปลูกนะครับ และก็ลงหลักปักฐาน สิ่งคุกคามที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าในสังคมแบบใหม่นี้ ไม่ใช่สัตว์ร้ายร่างยักษ์เหมือนดังเมื่อครั้งที่ออกล่าสัตว์หาของป่า แต่กลับเป็นสัตว์ฟันแทะขนาดเล็กที่เรียกว่าหนู ผู้เข้ามาทำลายพืชไร่ในนา และร้ายกว่านั้นนะครับ ก็คือเข้ามากัดกินเมล็ดพืชในยุ้งฉาง ทว่าการเข้ามาของหนูก็ได้ชักนำสัตว์นักล่าอีกชนิดหนึ่ง ให้เข้ามาใกล้ชิดกับมนุษย์ด้วย นั่นก็คือแมวนั่นเองนะครับ แมวมีบทบาทนับตั้งแต่มนุษย์เริ่มทำการเพาะปลูกและเก็บพืชผลที่ได้ไว้ในยุ้งฉาง โดยสันนิษฐานว่าแมวป่าในยุคแรกๆอาจเข้ามาล่าหนูในยุ้งฉางของชาวนาสมัยโบราณ และเมื่อพวกเขาพบว่าแมวเหล่านี้มีประโยชน์ในการจัดการกับศัตรูพืช พวกเขาจึงเริ่มให้อาหารมัน และทำให้มัน กลายเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งในยุคโบราณนั้น กลุ่มชนที่ผูกพันกับแมวมากเป็นพิเศษ คงไม่พ้นชาวอียิปต์นะครับ โดยสำหรับชาวอียิปต์โบราณ แมวเป็นทั้งเพื่อนและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขานับถือว่าแมวคือตัวแทนของเทวีบาส เทวีผู้มีศีรษะเป็นแมว และมีตำนานเล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งเมื่อจอมเทพ กำลังจะถูกนะครับ อสรพิษลอบทำร้าย แมวได้เข้ามาช่วยสังหารอสรพิษนั้น และปกป้ององค์จอมเทพไว้ได้ มีบันทึกของเฮโรโดตัสนักเดินทางชาวกรีกเล่าไว้ว่า ชาวอียิปต์นั้นนะครับเคารพแมวมาก โดยมีการออกกฎหมายที่ห้ามไม่ให้ทำร้ายแมว และหากว่าแมวที่เลี้ยงไว้ตายลง สมาชิกในครอบครัวนั้นจะต้องโกนหัวเพื่อไว้ทุกข์ นอกจากนี้นะครับยังมีการทำมัมมี่แมว เพื่อให้แมวนั้นได้มีชีวิตนิรันดร์ด้วย อีกทั้งยังมีเรื่องเล่ามาว่า ครั้งหนึ่งกองทัพเปอร์เซียเข้ารุกรานอียิปต์ แม่ทัพเปอร์เซียได้แต่งกลศึกให้ทหารกองหนึ่ง อุ้มแมวคนละหนึ่งตัว ยืนเป็นแถวหน้าขบวนทัพ ทำให้พลธนูไม่กล้ายิงธนูเข้าใส่นะครับพวกเปอร์เซีย เพราะกลัวว่าจะทำให้แมวได้รับอันตราย จึงทำให้กองทัพเปอร์เซียได้รับชัยชนะในศึกครั้งนั้นนะครับ นอกจากจะมีความเชื่อที่เกี่ยวพันถึงเทพเจ้าแล้ว แมวยังมีประโยชน์สำหรับชาวอียิปต์เป็นอันมาก โดยนอกจากจะเป็นเพื่อนเล่นแล้วนะครับ พวกอียิปต์ยังใช้แมวทำหน้าที่ปกป้องข้าวในยุ้งฉาง อีกทั้งในกลุ่มชนชั้นสูงนะครับ อย่างชั้นขุนนาง ยังนำแมวไปใช้ในการล่าสัตว์ด้วย โดยมีการวาดภาพโบราณที่แสดงถึงขุนนางชาวอียิปต์นะครับ ออกล่านกน้ำโดยมีแมวเป็นผู้ช่วย เรียกได้ว่าแมวนะครับเป็นสัตว์พิเศษของชาวไอยคุปต์หรือว่าชาวอียิปต์จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับสัตว์ที่ชาวอียิปต์โบราณนะครับ นับถือมาตลอดนะครับ นั่นก็คือแมวนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้นะครับดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้ติดตามรับชมนะครับ เพื่อเป็นสาระความรู้ในรายการสาระน่ารู้ Around the World ของเรานะครับ จบรายการสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมนะครับ รอติดตามตอนต่อๆไปของรายการสาระน่ารู้ Around the World ผ่านทางช่อง Assavarak Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามจะเจอกันได้ใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.